มากมันอร่อยมันหวานดี แล้วลูกฉันก็แอวจะอยากไปขึ้นชิงช้าสวรรค์นะ ชิงช้าสวรรค์ที่นี่ก็ใหญ่เด้อบ่แม่นเล่นๆนะเธอดูสิ นี่จ้ะชิงช้าสวรรค์ที่นี่เขาก็มีความปลอดภัยกว่าบ้านเรานะจ๊ะเธอ เธอว่าฉันสามคนขึ้นไปน่ะ เท่าไหร่ยี่สิบเหรียญนะจ๊ะเจ็ดร้อยจ้ะอือหือแบบชิงช้าสวรรค์ไม่ใช่บ้านเรายี่สิบบาทนะนี่ไฮโซบ้านเราห้าสิบบาทละมั้งตอนเนี้ย นี่ผัวฉันก็เสิร์ฟเลย hot chocolate ฉันชอบมาก hot chocolate ที่ร้านนี้อุ้ยอร่อยอ่ะ ถ้าไปกินไอ้ไอ้เนี่ยนะ ต้องไปกิน hot chocolate ฉันบอกเลย ฉันชอบมาก แล้วทุกปีก็จะเก็บแก้วกลับบ้านมาด้วยนะ เพราะว่าเราจ่ายค่ามัดจำแก้วไปแล้วส่งเหรียญเราก็จะเอากลับบ้านเลยเป็นที่ระลึกของเราทุกๆ ปีนะจ๊ะที่เรามา Christmas market ปีที่แล้วฉันก็ไปเที่ยว Christmas market ที่นู่นนะจ๊ะฝรั่งเศสเลิศที่ปารีสนะเออ ของเยอะของกินแซ่บหลาย เยอะมาก แต่ปีนี้ก็เออ เยอรมนีก็เลิศอยู่ แต่ปีที่แล้วมันข่าวเยอะไงเธอ ก็ไปดูข่าวเอาแล้วกันอันตรายมาก ต้องดูนะเด็กเล็กเด็กน้อยน่ะ นี่เด็กน้อยก็ตามลูกฉันไปหนึ่งกลุ่ม <laughs> ไปไปกลับบ้าน ปีนี้ฉันก็คงได้มาที่นี่ที่เดียวแหละ แล้วก็นู่นแหละบินไปสหรัฐแล้วจ้าปีนี้ไปฉลองคริสต์มาสกลับบ้านแม่ย่าที่สหรัฐนะ เราคงจะกลับมาอีกทีนู่นแหละหลังคริสต์มาสนะอุ้ยเศร้าจังเลยอะที่อเมริกามันไม่จัดไงเธองานคริสต์มาสอะหรือมันมีฉันก็ไม่เคยเห็นนะ มีแต่งานแฟร์นี่ฉันก็ให้ผัวฉันไปซื้อนี่จ้าวัฟเฟิลช็อกโกแลตดูไบให้ฉันหนึ่งกรุบหวานเจี๊ยบบ่ผ่านเลยจ้ะเธอเหมือนช็อกโกแลตดูไบ fake อะ